สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเสียงประชาชนประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับดิฉันเมษายอง และผู้ดำเนินรายการร่วมกับดิฉันนะคะ คุณแซนดี้กวีพรโตจิโน่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแซนดี้
สวัสดีค่ะคุณเมษา
สวัสดีค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นใครไปไม่ได้
ค่ะ
เป็นวิทยากรถือว่าเป็นวิทยากรประจำวันจันทร์ไปแล้วนะคะขอต้อนรับดรวุฒิพงษ์เพรียบจริยวัฒน์ค่ะ
ประจำวันจันทร์ ค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านดรค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการเปิดใจ
เปิดใจ
สถาบันสหสวรรษ
ครับ
อืมแล้ววันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษสองท่านนะคะที่
ค่ะ
ครับ
จะมาร่วมพูดคุยกับเราในการเปิดใจสถาบันสหสวรรษด้วยกันนะคะซึ่งเขาเป็นแนวร่วมจิตอาสาสถาบันสหสวรรษค่ะ
อาจารย์ ครับ
ที่ได้มีการร่วมกิจกรรมรณรงค์ตลอดมาเกี่ยวกับสถาบันนะคะ
ครับ
ขอต้อนรับคุณสมศิริสารสิทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณวิริยาสังขานิยมค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทั้งสองท่านได้ร่วมกับแนวกับสถาบันสหสวรรษ
ต้องถามก่อนว่า
ครับ
ต้องถามเบื้องต้นนิดนึง
เริ่มเริ่มเดิมทีค่ะ
ก็เดิมทีเนี่ยนะคือสถาบันเนี่ยตั้งมานานแล้วสิบกว่าปีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าการรณรงค์รอบใหม่เนี่ยอาจารย์ก็เริ่มเมื่อเดือนมกราปีที่แล้ว
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คือก็มีการอาจารย์มีแนวคิดมาแล้วนะคะว่าว่าจะต้องถึงเวลาแล้วที่ว่าเราจะ
อือฮึ
ต้องมาแก้ปัญหานะคะ แล้วก็แนวทางเนี่ยท่านก็มีแนวทางคร่าวๆไว้แล้วว่าเนื่องจากว่าการเมืองไทยเนี่ยมันเป็นรากเหง้าปัญหาของประเทศชาติของประชาชน
ค่ะ อืม
อาจารย์ก็จึงได้เชิญผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คนจากหลายๆวงการเนี่ยนะคะมาประชุมระดมสมองกันว่าเราจะนี่คือแนวทางคร่าวๆที่เราจะมีคือจะปรับจะเปลี่ยนจะจะมีมีใครมีอะไรที่จะคือขอความคิดนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นอาจารย์ดิฉันก็รู้จักกับอาจารย์มาก่อนคือเมื่อก่อนดิฉันมีอาชีพเป็นนักข่าว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เคยสัมภาษณ์อาจารย์นะคะแล้วตอนหลังเนี่ย
อืม
อาจารย์ท่านเขียนหลังจากอาจารย์พักไปพักกิจกรรมทางการเมืองไประยะหนึ่งเพื่อเขียนหนังสือพุทธศาสนา
ค่ะ
แนววิทยาศาสตร์นะคะเป็นภาษาอังกฤษอาจารย์ก็ถามว่ารู้จักบรรณาธิการที่จะมาดูหนังสืออาจารย์ก็ก็ยังก็ยังติดต่อกันในลักษณะนี้
อืม
แล้วพออาจารย์ก็เลยบอกว่าผมมีเนี่ยค่ะมีการประชุมระดมสมองก็เลยชวนมาดิฉันก็ไปร่วมตั้งแต่มกราปีปีที่แล้วนะคะแล้วตอนหลังก็
ค่ะ
ถึงได้พอได้ประชุมกันนานนะคะอาจารย์สามเดือนได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ถึงได้เริ่มทำก็นี่คือแนวทางที่เราจะเสนอแล้วก็สิ่งที่วิธีการก็คือจะมีการจัดเสวนาแล้วก็ตอนต่อมาก็มีการปราศัยในพื้นที่ต่างๆนะคะกรุงเทพต่างจังหวัดแล้วก็อาจารย์ก็ผลิต
ครับ
เอกสารเผยแพร่ใบปลิวออกมาแล้วก็ไปมีการแจกเอกสารนะคะแล้วก็รวมถึงมามาออกรายการตามช่องต่างๆอะไรต่างๆอันนี้คือคือการรณรงค์ตั้งแต่ปีที่แล้วดิฉันก็ก็คือตอนแรกก็มามาฟังก่อน
ค่ะ
นะคะแล้วพอตอนหลังว่าอาจารย์ขาดขาดรายงานว่างั้นเถอะ
อืม
ก็ได้มาร่วมเช่นว่าการเสวนาก็ต้องมาช่วยกันจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะอันนี้ก็คือในส่วน
ค่ะ อืม
อืม
ของดิฉัน
อันนี้ก็คือส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ของคุณวิริยะค่ะ
อ่า
ค่ะ
คุณสัง
ครับ
คุณ
คุณ
คุณสมสฤษดิ์
ต้องขอประทานคุณสมสฤษดิ์ค่ะ
<laughs> คุณสมสฤษดิ์ค่ะ
ค่ะ ขอประทานโทษด้วยค่ะ
ครับ ของผมก็คือ โดยส่วนตัวแล้วก็เคยเข้าร่วมกับ การต่อสู้ของภาคประชาชนในฐานะมวลชนนะครับตั้งแต่
ค่ะ
พฤษภาธมิฬสามห้าแล้วก็มี
อืม
อืม
ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าร่วมเรื่อยๆมาในส่วนของ
ค่ะ
อาจารย์วุฒิพงษ์เนี่ยผมก็ได้ติดตามผลงานมาตั้งแต่ต่อสู้กับ ซีกการเมืองอีกซีกหนึ่ง และกันซีกทางประชาธิปัตย์นะฮะแล้วก็มา
ค่ะ
ที่มาต่อสู้กับระบอบทักษิณก็คือเห็นมาทั้งสองด้าน
ค่ะ อืม
นะฮะ ในในส่วนตัวผมก็ติดตามผลงานก็ในเรื่องตอนนั้นก็คู่มือทรราชอ่าคือเป็นการรู้จักแต่ยังไม่เคยได้มาร่วมงานกัน
ค่ะ
นะฮะทีนี้หลังจากการเข้าร่วม เป็นมวลชนในการต่อสู้ทางการเมือง ก็จนมาถึงที่มีการเสวนาประชาชน
ค่ะ
ในเรื่องสงครามโลกษา
อือฮึ
ก็ได้ติดตามมา
อืม
ค่ะ
ตลอด
อืม
แล้วก็เห็นว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะฮะ
อืม
ก็คือเป็นแนวทางที่ ประชาชนที่จะได้รับผลประโยชน์
ค่ะ
สูงสุดก็เลยเข้ามาเป็นจิตอาสา
อืมตลอดมาเนาะ
นะและช่วยงานในการเผยแพร่เอกสาร
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่างานอื่นๆที่ทางสหสวรรษได้รณรงค์นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้
อืม
ทั้ง
ก็คือความเป็นไป
ความเป็นไปของทั้งสองท่านที่มาได้ร่วมกับสถาบันสหสวรรษในการร่วมกิจกรรมรณรงค์เพื่อปกป้องชาติบ้านเมือง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้สิคะ ที่ ท่านดอกเตอร์ได้พูดมาตั้งแต่วัน
วันพฤหัสครับ
พฤหัส แล้วก็วันศุกร์ในรายการอื่นๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ถึงเกี่ยวกับการยุติบทบาทของ
ค่ะ
ครับ
สถาบันมันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างคะ
เอออันนี้อาจจะต้องขอเท้าความนิดนึงนะครับก็
ค่ะ
สถาบันของเราเนี่ยเราตั้งมาก็ประมาณสิบ สิบสอง สิบสามปีละ ตั้งมาก็ปีปีคศสองพัน นั่นก็คือ
อืม
อืม
ชื่อทำไมเราถึงชื่อสหัสวรรษแปลว่า
ค่ะ
อืมค่ะ
พันปีเพราะว่าปีนั้นครบ สองพัน พอดีก็ออกมาก็เอ่อเริ่มต้นก็ทำหนังสือหนังหาเอ่อหนังสือคู่มือทรราชที่คุณสมสฤษดิ์ได้พูดถึงกันนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ออกมาปี สองพัน
อืม
แล้วก็เราก็ได้ต่อสู้กับรัฐบาลช่วงนั้นก็สู้กับรัฐบาลประชาธิปัตย์
ค่ะ
อืม
ไอ้เรื่องไอ้เขาเรียกอะไรกฎหมายขายชาติอะครับกฎหมายทาสสิบเอ็ดฉบับอะไรจำได้ไหมครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ขายรัฐวิสาหกิจมีปัญหาเรื่องปรสมีอะไรต่อมีอะไรเราก็สู้มาแล้วหลังจากนั้น เอ่อประชาธิปัตย์ผ่านไป เอ่อช่วงหลังตอนนั้นเราก็ดีใจนะประชาธิปัตย์ล้มไปไปแพ้ไทยรักไทยก็ดีอกดีใจอีก
ค่ะ
สามสี่ ปีเราก็ต้องมารบกับไทยรักไทยเหมือนกับที่เราเคยรบกับประชาธิปัตย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็สู้กันมาของเราก็สู้มาหลายศึกแล้วล่ะครับ ทั้งคมชงคมชเราก็เราเราเราก็เคย ต่อสู้แล้วก็คัดง้างอยู่เพราะเราถือว่าการต่อสู้ของเราเนี่ยเราไม่ได้มุ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายกับด้านใด
อืม ค่ะ
นะครับก็คือพยายามยืนอยู่ข้างประชาชนเสมอก็เป็นว่าง่ายๆของเราไอ้สโลแกนของเราก็คือว่าเราเป็นปากเสียงให้กับประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ต่อสู้ นโยบายซึ่ง มันเป็นการปล้นประชาชนนะนะครับมาในรูปของสัมปทานบ้างมาในรูปของเมกะโปรเจกต์มาในรูปของ
อืม
ธุรกิจใหญ่โตแล้วก็ทำการคอร์รัปชันอะไรพวกนั้นนะนี่ก็สู้กันมาสิบกว่าปี
ค่ะ
ศึกศึกล่าสุดของเราก็คือศึกวันนี้เนี่ยที่ที่ออกมารบเนี่ยก็ก็ทำมาประมาณ สิบหกสิบเจ็ด เดือนแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สิบหกสิบเจ็ด เดือนเนี่ยก็ ก็ผ่านมาด้วยดีครับก็ก็มี คนช่วยเหลือเราก็พยายาม ประคับประคองตัวเราเอง แต่ว่าวันนี้มาถึงจุดหนึ่งก็ก็ คิดว่ามันก็หนักหนาสาหัสอยู่เรื่องทุนรอน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ที่เราเราเราทำกันเนี่ยค่าใช้จ่ายเราก็ก็พอสมควร
อืม ค่ะ
ไอ้ไอ้เราก็ทำของพวกนี้ฮะค่าใช้จ่ายเราใช้ไปไอ้แบบ
ในการเผยแพร่เอกสาร
ใบปลิวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต่างๆ
จริงๆใบปลิวนี่มันก็ใบละสลึงเดียวอะ แต่เวลาพอพิมพ์เป็นหลายๆแสนใบ
อืม
<laughs> มันมันก็เป็นเงินเยอะอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็มีเอกสารพวกนี้ที่เราทำแจกนะครับอันนี้อันนี้ก็สิบสลึงนะครับประมาณ
ค่ะ อืม
นั่นนะหนังสือก็สวยดีนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พวกนี้สิบสลึงแต่ว่าอันนี้ออกไปประมาณแสนกว่าเล่มละ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ออกไปผมว่าน่าจะสักเจ็ด เจ็ดแปดหมื่นเล่มแล้วล่ะ
อืม
นะครับก็ใช้เยอะ พวกซีดีพวกนี้อันนี้ก็แผ่นประมาณห้า ห้า ห้า หกบาท
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ก็พอมันเป็นหลายๆหมื่นแผ่นก็มันมันก็
จำนวนเยอะ
หนึ่งก้อน
เยอะเหมือนกัน
ๆค่ะ
มันก็เป็นก้อนแล้วก็วันนี้เราก็เนี่ยคือไอ้สิ่งที่เราทำมาหลาย
ค่ะ
ไอ้มันมีที่รวบรวมงานที่เราทำที่จัดสัมมนาไปไฮปาร์คไป
อืม
ขึ้นเวทีที่โน่นที่นี่เนี่ยก็เรียกว่ามีเล่มๆอย่างนี้เนี่ยสิบหก
ค่ะ
สิบเจ็ดเดือนนี้ประมาณ สี่ห้า เล่มซึ่งก็ถือว่า
โอ้
โอ้โฮ
ใช้เงินไม่น้อย
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนั้นไอ้ไอ้
เสื้อ
เสื้อ
เสื้ออันนี้ก็เป็นยูนิฟอร์มสำหรับเวลา
ค่ะ
เขา รณรงค์ใช่ไหมฮะเข้าม็อบหรือว่า
ค่ะ
ใส่กันไปเป็นทีม
ชุมนุมก็ใส่เป็นทีมแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ทั้งทั้งทั้งคน แนวร่วมของของจิตอาสาของสหสวรรษเองบ้างนะครับแล้วก็จากคน อื่นบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ก็มา เสื้อนี้บางทีก็แจกบ้างนะครับบางทีก็ขายบ้างก็แล้วแต่แล้วแต่ทุนรอนของผู้ผู้ที่จะมาร่วมนะครับไอกองทัพบกนักรบประชาชน
ค่ะ
ก็ทำอยู่อย่างนี้ครับก็เดือนเดือนนึงก็ใช้ใช้เงินเยอะเหมือนกัน
แล้วท่านบริหารเรื่องของค่าใช้จ่ายรายรับรายจ่ายภายในอย่างไรคะ
รายรับรายจ่ายอย่างไรบ้าง
เออก็เราก็ส่วนใหญ่รายรับของเราเนี่ยหลักๆก็คือเงินบริจาคทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ รายจ่ายของเราก็ออกมาอย่างเงี้ยประมาณสักเอ่อก็พูดตัวเลขไปเลยดีกว่าจะได้เข้าใจก็ประมาณถ้าเดือนไหนกิจกรรมน้อยๆก็ประมาณสักแสนแสนห้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เดือนไหนกิจกรรมเยอะๆก็สักสามแสนกว่าเกือบสี่แสน
อืม
อืม
เดือนถัวๆก็ประมาณสักสองแสนห้าอะไรสองแสนกว่าๆเนี่ยครับก็ประมาณนั้นเราก็ส่วนใหญ่ก็รายได้เราก็ไม่มีนะ
ค่ะ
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 ครับรายรายได้ของเราก็คือเอ่อเงินบริจาคเงินลงขันน่ะพูดง่ายๆก็คือเพื่อนฝูง
ค่ะ ทั้งหมดทั้งหมดเลยเหรอคะ
ทั้งหมดครับทั้งหมดก็
อืม
อืม
ก็เป็นเงินหลายล้านบาทอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ทยอยเอ่อแล้วก็ช่วยเหลือกันเพื่อนฝูงที่เรียกว่าอะไรอะเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ต่างคนก็ต่างเอาเงินมาช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปพอบ้างไม่พอบ้างนะครับ
ค่ะ
เราก็รอดรอดมาได้อย่างเงี้ยครับก็มาช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มชัก ก็เริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็สารภาพอะมันก็เป็นภาระกับผมพอสมควร
ค่ะ
อันนี้ผมก็ใช้เงินส่วนตัวซึ่งเป็นเงินสะสม
อืม
ตั้งแต่อดีตการสมสมัยทำงานอยู่สถาบันการเงินนะฮะรายได้รายรายได้ก็เยอะอะนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
เก็บไว้แต่อันนี้ก็ก็ต้องเอามาใช้กับการนี้ก็ร่อยหรอไปพอสมควรเงินที่ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่เมื่อสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
ท่านท่านมอบไว้ให้ก็เอามาใช้มาถึงจุดนี้ก็คิดว่าคงเอ่อถ้าเป็นภาษาเดิมพันกันภาษาการพนันก็บอกว่าเทกันหมดหน้าตักละ
ค่ะ <laughs> ถึงขนาดนั้นเลย
<laughs> เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยวันก่อนเมื่อหลายวันก่อนก็เลยไปไปพบกับพี่บันท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเรียนท่านบอกว่าพี่บันครับผมก็คงจะต้องสารภาพว่าวันนี้สู้มาก็เราก็เต็มที่นะครับแล้วก็เราก็พูดถึงกำลังใจเราก็ไม่ได้ถดถอยอะแต่ว่ามันเป็นความจำเป็นผมเอากระเป๋าสตางค์เอาอะไรมานั่งคำนวณดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมช่วยพี่ได้ในการต่อสู้วันนี้นะได้อีกประมาณเดือนหนึ่งก็กะว่าก็ปักธงไว้ว่าเราจะเลิกยุติบทบาทวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับถ้าก็ก็คงจะเคลียร์ค่าใช้จ่ายอะไรหมดแล้วก็ก็เรียนกับพี่บันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่บันก็บอกว่าโอ้อาจารย์ไม่ได้หรอกอย่างนี้เราเราเป็นส่วนสำคัญนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็การต่อสู้นี้สำคัญมากผมก็บอกว่าเออผมก็เห็นความสำคัญพี่บันบอกไม่ได้ยังไงหยุดไม่ได้ต้องมาลองกันดูก่อนอีกอีกอันนึงลองอีกสักครั้งนึงดูซิว่าจะทำได้ไหมแล้วก็นี่เป็นที่มาเมื่อวันวันพฤหัสที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
ท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนท่านก็น่ารักท่านก็เชิญผมให้ไปไปเป็นแขกในรายการของท่านน่ะอะไรสู้เพื่อบ้าน
ค่ะ
สู้เพื่อ
เมืองนะฮะแล้วก็แล้วท่านก็ประกาศจะช่วยขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ทำผมก็ก็ใช้รายการของ
ค่ะ
บ้านเกิดเมืองนอนค่ะ
บ้านเกิดเมืองนอนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำแล้ววันนี้วันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้รายการเสียงประชาชนแล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายละ
อืม
แล้วหลังจากนี้ก็ถือว่าก็อยากจะดู feedback ว่าจะมีคน ให้ความช่วยเหลือให้ความอนุเคราะห์มากน้อยสักแค่ไหนนะครับถ้ามากพอเราก็จะจะเดินต่อ
ค่ะ ต่อ
ถ้าสมมุติว่าไม่มากพอก็ก็คงจะต้องถูกไม่มีทางเลือกอะถูกบังคับให้ให้ยุติบทบาทวันสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับ
อื
ค่ะ
ครับก็จะเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นภาพใหญ่ๆวันนี้ก็เลย
ม
เพื่อให้ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยได้เข้าอกเข้าใจแล้วก็ เรื่องของกิจ ของสถาบันศาสตร์วัฒน์ผมก็เลยเชิญเนี่ยครับคุณ
ค่ะ
คุณสมสฤษดิ์กับคุณวิริยามาเพื่อที่จะเล่าถึงประสบการณ์ความประทับใจหรือว่าเหตุผลในการต่อสู้อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับก็เลยเชิญมานี่นี่ก็ไปคล้ายเป็นการให้
อืม
background นะครับก็วันนี้ก็คงจะเป็น
ค่ะ
รายการเรื่องเปิดใจสถาบันศาสตร์วัฒน์ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็หลังจากนี้ก็รอรอรอฟังผลจากจากทางบ้านดูนะครับ
ค่ะ
แล้วผล ผลตอบรับเบื้องต้นจากการที่ได้ ได้มาพูดคุยเปิดใจ สถาบันสหสวรรษเนี่ย เมื่อวันพฤหัสจนถึงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
เอ่อสองสามวันที่ผ่านมาก็มีคนโทรศัพท์เข้ามานะครับหลายรายน่าจะสักเอ่อที่เห็นก็สักเอ่อจน
อืม
เมื่อวันศุกร์นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็มีคนโทรเข้ามาแล้วติดต่อเข้ามาสักสักประมาณสิบกว่าราย
ค่ะ
อื
แล้วนะครับสิบกว่า
อืม
ม
ราย
ค่ะ
นะฮะแต่ก็ยังยังไม่เพียงพอนะครับยังไม่เพียงพอเพราะว่าก็อย่างที่บอกเงินที่ค่าใช้จ่ายที่ใช้มันก็มันก็มันก็เยอะอยู่
ค่ะ จ่ายต่อ ต่อเดือน อืม
นะครับมันก็เยอะอยู่แล้วผมก็กัดฟันกันแล้วก็หลายคนผมก็เกรงอกเกรงใจเพราะว่า จิตอาสาที่มาช่วยนี้นอกจากคือไม่ได้เงินได้ทองนี่เสียเวลา
ค่ะ
ค่ะ
ทำมาหากินของท่านค่าตัวท่านแพงมากนะ <laughs> คุณวิริยานี่เป็นชั่วโมงนี่หลายตังค์คุณ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สมสฤษดิ์ก็เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วไปไปมานอกจากเราเราไม่เราไม่ได้ เอ่อไม่ได้จ่ายเงินท่านแล้ว